ต่อไปขอเชิญคุณกิติกิติธรกุลครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายกิติกิติธรกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่เขตหนึ่งพรรคภูมิใจไทยวันนี้มีเรื่องหารือที่สำคัญอย่างยิ่งกับท่านประธานสองเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งเรื่องภัยแล้งที่เกิดขึ้นในช่วงปิดสมัย ประชุมสภาที่ผ่านมา ได้เกิดผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ทั้งประเทศ โดยในพื้นที่จังหวัดกระบี่นั้นได้รับผลกระทบอย่างมากมายทั้งภาคการเกษตรกร พืชผลการผลิตต่างๆภาคการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างทำให้ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวของประเทศเสียหายแต่อย่างไรก็ตาม พี่น้องชาวกระบี่ทุกคนขอขอบคุณกรมฝนหลวง โครงการพระราชดำริ ที่ได้ทำฝนเทียมในพื้นที่จังหวัดกระบี่และจังหวัดใกล้เคียงเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตภัยแล้งเบื้องต้น ส่วนการแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้านั้น กระผมและเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกระบี่สสธีรเดชตั้งมั่นก่อกิจสสสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องพรรคภูมิใจไทยได้บูรณาการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับผู้ว่าราชการจังหวัดการประปาส่วนภูมิภาคชลประทานองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ท้องที่ท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วางแผนการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งจังหวัดกระบี่ตามสไลด์ครับ แผนแก้ไขปัญหาระยะเร่งด่วน สิบเอ็ด โครงการรวมวงเงินงบประมาณ หกร้อย กว่าล้านบาท แผนแก้ไขปัญหาระยะกลาง สี่ โครงการ รวมวงเงินงบประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าล้านบาทและแผนแก้ไขปัญหาระยะยาวจำนวน หก โครงการ วงเงินงบประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าล้านบาทจึงขอฝากท่านประธานสภาผ่านไปยังกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งพิจารณาและจัดสรรงบประมาณแก้ไขปัญหาภัยแล้งโดยเร่งด่วนด้วยครับเรื่องที่สองครับ เรื่องท่าเทียบเรือเกาะพีพีและเขื่อนป้องกันการกัดเซาะริมตลิ่งที่ชำรุดทรุดโทรมเสียหายอย่างมากใกล้จะพังก็ว่าได้ครับท่านประธาน เกาะพีพีเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงลำดับต้นๆของประเทศและขึ้นชื่อระดับโลกทำรายได้อย่างมหาศาลให้กับประเทศในด้านของการท่องเที่ยว แต่อย่างไรก็ตามกลับน่าเวทนาที่ไม่ได้รับการเหลียวแลในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นหากวันใดวันหนึ่งได้เกิดอุบัติเหตุสิ่งที่ไม่คาดคิด นักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวของประเทศจะเป็นอย่างไรหากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขาดการดูแลแก้ไขปัญหาดังกล่าว กับผมจึงขอฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเร่งด่วนก่อนที่ภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวจะเสียหายไปมากกว่านี้ครับขอบคุณครับ